สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสายของสาวผู้ดีเถื่อนคนสวยและก็รวยมากเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีหกห้าเนาะค่ะเนาะเป็นจังใดกันแน่อยู่ดีสำบายกันบ่สาวผู้ดีเถื่อนแล้วก็ครอบครัวก็ อยู่ดีสำบายอยู่ค่ะคือเก่าคือเดิมล่ะค่ะปีใดสิปีใดสิมื้อใดก็ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงานงกๆคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้พระเอกเพิ่นออกไปซื้อของตั้งแต่ดึกๆพู้นค่ะ สาวผู้ดีเถื่อนกับลูกก็เลยพากันมาทำความสะอาดรอเราก็บ่ได้บอกให้เฮ็ดดอกค่ะพี่น้องสาวผู้ดีเถื่อนก็ปัดๆถูๆไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ สิมีอั่นลูกค้าเพิ่นมาจองโต๊ะไว้ยี่สิบห้าโต๊ะค่ะ เป็นผู้เฒ่าในหมู่บ้านนั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็น เพิ่นเป็นขวัญใจอั่น เพิ่นเป็น เอฟ ซี ของน้องอั่น <laughs> ของน้องเนรีนาเนาะค่ะเนาะ <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะเพิ่น พากันมานั่นนัดกันสังสรรค์ผู้เฒ่าทางนี้เพิ่นสิมีความสุขเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นสิพากันนัด เพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันผู้เฒ่าวัยเกษียณแหมค่ะพี่น้องเออผู้เฒ่าบ้านเราก็เว้าง่ายๆผู้เฒ่าวัยใกล้ล้นขวนนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็พากันนัดกันเป็นกลุ่มมาสังสรรค์อยู่ร้านสาวผู้ดีเถื่อน มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิมาค่ะ ยี่สิบห้าคนสาวผู้ดีเถื่อนก็เลย มาปัดๆกวาดๆถูๆไปจั่งซั้นล่ะค่ะเนาะ เอ๋ ตาเอ๋ อะตาเอ๋ พร้อมแล้วจ้า อีหลาจะออกไปเล่นแล้วสุภาเสียเล่นมิดมามาสุซาเมน อีหลาจะออกไปเที่ยวเลาะเล่น มื้อนี้อุณหภูมิ สิบหก องศาค่ะพี่น้องบ่หนาวค่ะ อากาศอุ่นเลยค่ะมื้อนี้สิพาอีหลาออกไปย่างตากแดดนะคะเนาะ อีหลาจะไปเล่นตากแดดแล้ว หืมไปเตรียมพร้อมใส่เสื้อแขนยาวก่อน ใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกก่อน จะไปเที่ยวแล้วจ้า ไปบ่ ย่าไปบ่ ไปขอไอ้พ่อก่อนแล้ว ขอไอ้พ่อพ่ออีหลาจะไปเที่ยวเล่นกับอีแม่เด้อ ไปขอไอ้พ่อแล้วพ่ออีหลาจะไปเที่ยวกับอีแม่เด้อ สิออกไปหายางเลาะ ไปหายางเงาะ ฮะ <laughs> ป้าเต็ม ป้าเอเลดีป้ามีน ป้าพายอีหลาสิออกไปเที่ยวกันเด้อ อีหลาสิออกไปเที่ยวกันเด้อป้าติ๋ว พร้อมแล้วเรามาไปกันเลยหนึ่งสองสามไป ไปค่ะพี่น้องหลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะเนาะมื้อนี้อุณหภูมิ สิบหก องศาค่ะพี่น้องบ่หนาวเลยค่ะบรรยากาศอุ่นค่ะพี่น้องก็เลยพาอีหลาออกมาย่างเลาะตากแดดเนาะค่ะเนาะสูดอากาศบริสุทธิ์จักหน่อยมื้อนี้บ่ได้ไปทางสุสานค่ะมื้อนี้สิไปทางหน้าหมู่บ้านในหมู่บ้านที่สาวผู้ดีเถื่อนนั่นเฮ็ดร้านอาหารอยู่นี่ล่ะค่ะสิพาไปย่างเบิ่งสวนหย่อมสวนสุขภาพเนาะค่ะเนาะ สิไปพระเอกก็บอกว่าฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อพ่อใหญ่อั่นพระเอกก็โอ้ยคักอีเด้อพี่น้องเลาห่วงลูกเลา ว่าจะไปไสจั่งซี้เผลอแหน่ก็บ่ได้ โทรนำโทรตามตั่วค่ะเลาห่วงลูกเลาจั่งว่าเนาะอันนี้ก็มาถึงแล้วค่ะมาถึงหมู่บ้านหมู่บ้านที่สาวผู้ดีเถื่อนมีร้านอาหารอยู่นี่เพิ่นสิอยู่ตามตีนเขาเด้พี่น้องนี่อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะหลังคาซ้นกันอยู่จั่งซี้ล่ะเขาเจ้าก็อยู่กันแบบ คือจั่งเห็นนี่ล่ะพี่น้องอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเด้ค่ะหลังคานี่สิซ้อนซ้อนซ้อนกันเลยเด้พี่น้องอยู่เฮ็ดซ้อนกันคือจั่งเห็ดปวกไก่น้อยนี่ล่ะเออหมู่บ้านเขาเจ้า เฮ็ด อ้อเจาะอยู่คืออั่น <laughs> เห็ดปวกไก่น้อยล่ะพี่น้องมันซุมกันแหมละเบิ่ง อันกล้องก็สิสั่นแหน่เด้อค่ะเด้อ นะคะข้างหลังพู้นเห็นบ่ค่ะเบิ่งต้นไม้พุ่น บนภูเขาพุ่นก็สิเป็นสุสานสาวผู้ดีเถื่อนก็สิพาลูกย่างเล่นยืนเล่นนำหมู่นี่ล่ะค่ะมันอุ่นแหมพี่น้องบ่หนาวเด้ อีหลาน้อยก็นอนหลับเสยปื้อวื้อเฮ็ดหน้าใหญ่อึมปึมอยู่นี่ล่ะค่ะสาวผู้ดีเถื่อนกับลูกก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะเด้อขอบคุณอีหลีปีใหม่มาแล้วหลายผู้หลายคนก็เริ่มต้นแต่สิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณมิตรภาพ ใหม่ขอบคุณมิตรภาพทีมงานหอบสาดเก่าที่บ่ถิ่มบ่ปาอีหลีค่ะ เจมือหยินมือลิ้นเอื่อยไผ่คุณยายลำไผ่คุณยายตุยน้องพอดน้องบีนาเอื่อยติ๋วหลายๆคนล่ะค่ะป่าวัน เอื่อยว่าเนซ่า คุณยายตุ๋ยคุณยายมาลีเอื่อยหน่อยคุณยาย หลายๆผู้หลายๆคนล่ะค่ะน้องสายลมน้องสายหลาสายลมผู้บ่าวเขย ราศีใสแต่ราศีอิหยังก็ล่ะ <laughs> อันผู้บ่าวดีดพิณนั่นแม่เนาะขอบคุณอีนี้ค่ะขอบคุณทุกคนล่ะค่ะไปสิว่าโอ้ยเฮ้อเอ้ยแต่ซื้อตั้งแต่คนเก่าๆแท้คนใหม่ๆก็เอ้ยแน่สิว่าน้อยใจซ้ำอันอย่าน้อยใจเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเชิญกะ อยากเอ้ยบุทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะไปไปที่นี่ก็สิได้เมื่อล่ะค่ะพี่น้องพระเอกโทรตามแล้วจังซั่นเจ้าค่ะมานั่งได้บ่พอ ห้านาทีสิบนาทีพระเอกโทรตามบ้าน คุณตาคุณยายเพิ่นมาแล้วว่าซั่นว่า คุณตาคุณยายมาแล้วให้มาเตรียมสลัดให้แน่ว่าซั่น สาวผู้ดีเชิญก็สิได้ พาอีหลาน้อยกลับบ้านก่อนค่ะพี่น้องไปเตรียมสลัดให้เพิ่นก่อนนะคะเนาะขอบคุณอีหลีค่ะดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะ